ฟีร์มีโน่เต็มที่เพื่อหงส์แดง ก่อนโบกอำลาทีมจบฤดูกาล โรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่ กองหน้าลิเวอร์พูลเปิดใจถึงการตัดสินใจ ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เนื่องจากสัญญาของเขากำลังหมดลง โดยเอเย่นต์ของเขายืนยันการย้ายทีมเมื่อเดือนที่ผ่านมา พร้อมทำให้เต็มที่ในช่วงท้ายฤดูกาล จากรายงานฟีร์มีโน่ที่แจ้งกับเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลว่า เขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป และคาดว่าจะได้รับความสนใจมากมายจากหลายสโมสรในการล่าลายเซ็นของเขาแบบไร้ค่าตัว โดยล่าสุดมีสโมสรในอิตาลีและสเปนกำลังจับตามองเขาอยู่ ผมสวดอ้อนวอนมากมายขอให้พระเจ้าคุ้มครองผม และช่วยผมให้ผ่านงานที่ยาก ผมพร้อมเสมอที่จะช่วยทีม และเราจะอยู่ด้วยกันจนจบ ผมอยากจบด้วยดีด้วยตัวผมเองและเพื่อนร่วมทีมที่นี่